สวัสดีครับ ผมคาโตทูเบอร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ Wipe Cache Partition นะครับ พอดี วันที่ผ่านมานะครับ มือถือของผมมีการอัปเดตเนี่ยครับ ของ มือถือ Samsung นะครับ มีการอัปเดต เวอร์ชันใหม่ แต่ตัวนี้ไม่ใช่เป็นแบบ อ๋อไม่ใช่เป็นเวอร์ชันที่แบบเป็นเปลี่ยนเลข Android นะครับ เป็นตัว patch ของ Android ที่เอาไว้อัปเดต Security นะครับ ซึ่งพอหลังจากอัปเดตตรงนี้แล้วเนี่ย บางครั้งเครื่องอาจจะมีอาการร้อน ช้า แบตหมดเร็ว วิธีการแก้ไขนะครับ ให้เราทำการ Wipe Cache Partition Wipe Cache Partition คืออะไร เป็นการล้างค่าที่ไม่จำเป็นหลังที่เรารีเซ็ตเครื่องเราอัปเดตเวอร์ชันเครื่องแล้ว เครื่องมีอาการ hang รวน Error นะครับ เราสามารถแก้ได้ แล้วเราไม่ต้องจำเป็นต้องรีเซ็ต เมื่อก่อนเราอาจจะต้องตั้งค่าโรงงานเพื่อรีเซ็ตเครื่องให้เครื่องกลับไปเสถียรขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ทำเพียงแค่ Wipe Cache Partition แค่นี้ครับ ไม่ถึงนาทีก็จะสามารถกลับมา วิธีการนะครับ ให้เรากดปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงอยู่ปุ่มด้านบนนะครับ กดปุ่ม power และกดปุ่ม home ตอนที่เราปิดเครื่องสนิท ก่อนอื่นเราปิดเครื่องก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มเพิ่มเสียง power และปุ่ม home นะครับ พร้อมกัน 1 2 3แบบนี้นะครับ พอเป็นรูปหุ่นเขียวรอสักครู่นะครับ จะบอกว่ากำลังติดตั้งอัปเดต เสร็จแล้วก็จะเป็นเข้าหน้าจอสีดำและเป็นเมนูนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงจะเป็นปุ่มเปลี่ยนเมนู ให้เราเลื่อนลงมาลำดับที่ 6 ครับบางอันจะเป็นอันดับที่ 5 นะครับ ชื่อ Wipe Cache Partition เนี่ยครับ แต่ว่าอย่าไปเลือก Wipe Data Factory Reset นะครับ อันที่ 5 นี้ อันนี้คือเป็นการล้างเครื่องเหมาะสำหรับคนที่ต้องการขายมือถือทิ้ง เราไม่ต้องการแบบมานั่งลบนู่นลบนี่ ต้องการแบบลบทีเดียวแล้วเครื่องกลับไปเป็นค่าโรงงานเลย ให้เลือกอันที่ 5 Wipe Data Factory Reset แต่ถ้าเลือกอันที่ 6 จะเป็นการ ลบบั๊กต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราอัปเดต Firmware ทั่วไป โอเค แล้วถ้าเราต้องการเลือกให้กดปุ่ม power นะครับ เลือก Wipe Cache Partition เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วจะมีถามตอบ yes กับ no ให้เลือกตอบ ให้เราเลื่อนลงมานิดเลื่อนมาด้วยปุ่มลดเสียง ให้เป็น yes แล้วกดปุ่ม power ว่า yes รอสักครู่นะครับ ก็จะกลับมาหน้าแรก เราสามารถเมนูเนี่ยจะเลือกคำว่า reboot system now อยู่แล้ว กดปุ่ม power ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เครื่องก็จะ reboot โอเค ซึ่งขั้นตอนนี้ไม่นานครับ ถ้าเราทำเป็นประจำเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงนาทีเท่านั้นเอง ตัวเครื่องก็จะกลับมาเสถียรเหมือนเดิม แล้วก็ข้อมูลก็จะอยู่ครบด้วยครับ ข้อมูลไม่มีการหายไปเหมือนการตั้งค่าโรงงานนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าหลังจากมีการอัปเดต Firmware ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ อย่าลืมกด Wipe Cache Partition ก่อนที่จะใช้งานเครื่องต่อไป แล้วถามว่ากดตอนไหนล่ะ กดตอนกำลังอัปเดตได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องเข้าไปในเครื่องจนขึ้นมาว่าอัปเดต เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงค่อยปิดเครื่อง แล้วก็ค่อยทำการทำ Wipe Cache Partition แบบนี้ นี่ข้อมูลอยู่ครบหมดเลย Wallpaper ก็อยู่ แอปต่างๆในเครื่องนะครับ ก็อยู่ครบนะครับ แล้วก็เสถียรด้วย ไงก็ลองทำกันดูครับ หากมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ถามใน YouTube หรือ Facebook ที่ผมลงลิงก์ได้นะครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ